สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับ หรือชาวราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ โดยทั่วไปนะครับ ดวงของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ ท่านยังจะเป็นคนที่มีเนื้อหอมนะครับ มีคนคอยเข้ามานะครับ เข้ามาสนใจท่านได้นะครับ และยังจะมี คนที่คอยช่วยเหลือท่านได้นะครับ เพราะว่าท่านมีดาวคุณธรรมวิชาความรู้นะครับ ทับลัคนาของท่าน ทำให้ท่าน มีความรู้ความสามารถมากขึ้น มีการเรียนการ มีการเรียนนะครับ การเรียนรู้มากขึ้นนะครับ คิดอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ มีวิชาความรู้ที่แตกฉานได้ดีนะครับ ในช่วงนี้ และอาจจะมีความรักใหม่ๆวิ่งเข้ามาได้สูงเลยนะครับ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับ ที่ท่านอาจจะมีปัญหากันได้สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดาว ทำมุมกันนะครับ ทำให้ท่านอาจจะต้องวิตกกังวลในเรื่องของเพื่อนฝูงมากขึ้นนะครับ หรือว่า เพื่อนร่วมงานมากขึ้น ทำให้ท่านอาจจะเครียดนะครับ ในเรื่องของเพื่อนอาจจะมองหน้ากันไม่ค่อยติดนะครับ ในช่วงนี้ถ้าใครที่มีปากเสียงกันนะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความคิดนะครับ ความหุนหันพลันแล่นมากขึ้นนะครับ ทำให้ท่าน อาจจะเสียเพื่อนได้นะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใจร้อนนะครับ ทำอะไรก็อาจจะ ไม่คิดหน้าคิดหลังมากนะครับ ทำให้ท่านจะต้อง เสีย ในเรื่องของการงานนะครับ หรือว่าเพื่อนฝูงไปได้สูงนะครับ ส่วนสภาพการงานและการลงทุนของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางบ้านนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ของท่านได้ดีในช่วงนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามกับการ ทำงานหรือโปรเจกต์นะครับสำหรับท่านในช่วงนี้มากๆนะครับ อาจจะมีความประสบความสำเร็จ ดีนะครับ ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือมีเป้าหมายในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ใครก็จะสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะครับ แต่เรื่องการลงทุนอาจจะมีการสะดุดในเรื่องของการ ปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ ปัญหาอาจจะเกิดในเรื่องของการลงทุนได้นะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบนะครับ ในเรื่องของการลงทุนมากๆ อาจเกิดความขัดแย้งได้สูงครับ ส่วนเกณฑ์การเงินของชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้ การเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ จะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนมากขึ้นนะครับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองรุ่งเรืองนะครับดีนะครับ โกยเงินเป็นกอบเป็นกำได้ดีเลยนะครับ ใครที่จะทำงานก็จะได้รับโบนัสนะครับหรือว่า งานจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับหมุนเงินได้คล่องมากขึ้นนะครับมีเงินมากขึ้นใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับ สำหรับเดือนนี้อะไรก็จะถือว่าโชคดีในเรื่องของการเงินพอสมควรครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เกณฑ์ความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาได้นะครับ นะมีเกณฑ์ได้สูงที่จะมีคนมาตกหลุมรักท่านได้นะครับ แล้วก็ท่านอาจจะมีความรักที่ยังถือว่าไปได้ด้วยดีสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับส่วนคนที่โสดก็จะเจอคู่อย่างไม่คาดฝันได้นะครับมีคน คอยตามแล้วก็คอย จีบท่านได้สูงนะครับในช่วงนี้ยังไงก็ต้องอ ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่เพราะอาจจะมีคู่ซ้อนได้นะครับ ยังไงก็ต้องคอยดูแลความรักของท่านให้ดีในช่วงนี้นะครับ ส่วนคู่ของท่านนะครับอาจจะมีการเอาแต่ใจแล้วก็อาจจะเกิดข้อหมางใจได้นะครับในเรื่องของบุตรบริวารคนรอบตัวของท่านเนี่ยครับในช่วงนี้เป็นไปได้สูงนะครับ